ดังนั้นเนี่ยครับพวกผมมีปัญญาที่จะเอาคนมาจำนวนเท่าไหร่อย่างไรก็ได้แต่ว่าเมื่อถึงเวลาจำเป็นแต่ขณะนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีประชาชนเป็นจำนวนมาก อยู่ที่ว่าการทำความเข้าใจ ว่าประชาชนคนไทยมีความเห็นเป็นหนึ่งเดียว คือเอา3ป.ออกไปหยุดอำนาจ3ป.พร้อมเพรียงกันทั้งประเทศเมื่อไหร่ วันนั้นเนี่ยนะครับ ก็ไม่แทบจะไม่ต้องจะต้องทำอะไรเพียงแค่นัดวันวอเวลานอ นะครับ ผมเชื่อว่าวันนั้นก็วิกแตกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการใช้พลังที่มาก ในเวลาที่ไม่ใช่ ยังรออยู่ได้ แต่พอเวลาที่มันใช่เนี่ยการเตรียมการความพร้อมทั้งหมดนั้น ก็จะได้แลเห็นกัน ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องจำนวนคน ผมพี่นกเขาและคณะพวกเราทุกคนนั้น ผ่านเวทีคนจำนวนหลายแสน กันมาหลายครั้งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่พฤษภา 3553 ปี 57 หรือปีใดๆก็ตาม แต่ละคนก็มี การผ่านเรื่องจำนวนผู้คนจำนวนมาก แต่ว่าท้ายที่สุดจำนวนคนก็ไม่ได้เป็นจุดชี้ขาด ทางการเมืองแม้แต่เพียงครั้งเดียวในช่วงกว่า 15 ปีนี้ เพราะฉะนั้น เราเองกำลังจะสู้กับเผด็จการ ชุดที่มีความหน้าด้านหน้าทนเต็มไปด้วยเล่ห์เพทุบาย โดยไม่สนใจความเดือดร้อนของราษฎร และขณะเดียวมีความประสงค์ที่จะอยู่ในอำนาจต่อไป คณะเราเนี่ยนะครับคณะหลอมรวมประชาชน จึงได้ประกาศจุดยืนชัดเจนว่า หยุดอำนาจ3ป.เพื่อนับหนึ่งประเทศไทย เพราะผมเชื่อว่านี่นะครับ คณะนี้มีความประสงค์ ที่ต้องการจะยึดครองอำนาจประเทศไทยต่อไป ส่วนการคาดหวังกันว่า วันที่ 6 ที่ 7 ที่มีการเสนอแก้ไขมาตรา 272 ที่จะตัดอำนาจของวุฒิสภา ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งรัฐธรรมนูญปี 2560 นั้น ต้องการเสียงเกินครึ่งหนึ่งของรัฐสภา แต่ว่าในครึ่งหนึ่งนั้น จะต้องมีจำนวนวุฒิสภา1 ใน 3 คือ 84 คนนี่ตัวเลขเต็มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าเสียงสภาผู้แทนราษฎรเกินครึ่งของรัฐสภา แต่ว่าเสียงของวุฒิสภาไม่ถึง1 ใน 3 84 คน กฎหมายก็มีสภาพเป็นโมฆะอย่างแน่นอน ผมนี่ขอทายล่วงหน้าเลยว่า วันที่ 6 วันที่ 7 นี้ การแก้ไขตัดอำนาจสว หรือว่าเรียกปิดสวิตช์สวนั้น จะถูกสวนี่คว่ำเพราะว่ารัฐธรรมนูญมันถูกออกแบบไว้เพื่อการฉีกไม่ใช่เพื่อการแก้ แต่ที่ยินยอมให้แก้กฎเกณฑ์กติกาเลือกตั้ง ก็เป็นการต้มตามที่ผมอธิบายความท้ายที่สุดก็จะดีเลย์กันไปจนถึง การสิ้นอายุของสภา ดังนั้นเนี่ยนะครับการมาณที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์การต่อสู้ วันนี้พวกเราทุกคนรวมกระทั่งพี่นกเขา และคณะทุกคนนั้น จะได้ฉายภาพความเสียหายในตลอดระยะเวลา8 ปีนี้ และก็ต้องการจะชี้ให้เห็นว่า3ป.ไม่ว่าจะป.ประยุทธ์ ซึ่งเนี่ยนะครับก็ใจจดใจจ่อ ต้องการกลับมายังทำเนียบรัฐบาล หรือจะเป็นป.ประวิตร ซึ่งฟิตผิดสังเกต ว่าโรคนายกรัฐมนตรีเนี่ยคนป่วยก็จะหาย คนไม่มีแรงก็จะกลายเป็นคนที่มีแรงคนที่เดินไม่ได้ก็จะคล่องแคล่วโดยฉับพลัน นั่นก็คือยายี่ห้อนายกรัฐมนตรี แต่พวกเรานั้นจุดยืนชัดเจนก็คือว่าไม่เอาแม้แต่กระทั่งป.เดียวไม่ว่าป.1 ป.2 ป.3 รวมกระทั่งป.4 ในอนาคตด้วย ไม่ใช่หมายความว่าพวกเราจะเป็นพวกมัธยม แต่ว่า3ป.นั้นอยู่ในอำนาจและสร้างความเสียหาย และในระหว่างการอยู่ในอำนาจนั้น ได้สร้างความแตกแยก ได้สร้างความเสียหายเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนมากมายซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนั้นจะฉายภาพว่า ประชาชนทั้งชาตินี่จนจนสุด ขนาดคนรวยกลุ่มทุนแวดล้อมรัฐบาล แวดล้อมตัวนายกรัฐมนตรีนั้น รวยชนิดที่ฟาสต์แทร็กกันทั้งนั้นในช่วง8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เรื่องคำชี้แจง ไปยังศาลรัฐธรรมนูญมีหลากหลายประเด็นที่จะต้องมีการฉายภาพกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า คณะหลอมรวมประชาชนคือการจุดประกายประชาชน เราผ่านบทเรียนมามากมาย รู้ว่าควรทำอะไร เหมือนบริเวณลานคนเมืองเนี่ย ที่เวลาคนเข้าในพื้นที่เนี่ยเขาจะมีสแกนคนกัน ทางกทมเนี่ยนะครับก็ยืนกรานกันว่าอนุญาตได้แต่ห้ามเกิน 2,000 คน เพราะฉะนั้นเราก็บริหารผู้คนที่ผ่านมานั้นเพื่อไม่กระทบกระทั่งทางกฎหมาย วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน แจ้งทั้งพื้นที่สน.ลุมพินีสน.ปทุมวัน ว่าเราได้ทำกิจกรรมวันนี้ นะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ข้อหาขี้หมาทั้งหลายที่จะมาทำให้เสียการใหญ่กัน การใหญ่ของเราก็คือการหยุดอำนาจของ3ป.นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนได้ฟังการปราศัยในวันนี้ณพื้นที่ราชประสงค์ซึ่งพวกเราไม่ได้มานานมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะฉายภาพเต็มๆกันเพราะฉะนั้น 3ปกับ3ทรราชในเหตุการณ์ 14 ตุลาคมไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่า เราต้องยอมรับสภาพความจริงว่า คนไทยณปัจจุบันนั้นถูกแบ่งแยก กันจนชนิดที่ว่าไม่สามารถรวมตัวกันติด มันจึงเป็นความโชคดีของ3ป เป็นความโชคร้ายของคนไทยและประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคณะหลอมรวมประชาชนจึงบอกว่าประเทศไทยต้องมาก่อน ดังนั้นเนี่ยนะครับระยะเวลาในการต่อสู้มันจะมีระยะเวลาที่จะแตกหักกัน ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการก่อการ การจุดประกาย ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องใช้ประชาชนเป็นจำนวนมาก เพียงแต่ว่าการก่อการนั้นก็คือการจุดประเด็นเรื่องความชอบธรรม ในส่วนของภาคประชาชน และก็ชี้ให้เห็นว่าบรรดาพรรคการเมืองต่างๆก็ถูกต้ม ท้ายที่สุดไม่มีการเลือกตั้ง บ้านเมืองจะปล่อยอยู่ในสภาพอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ วันนี้ นักการเมืองพูดกันเพียงแค่ว่าใครจะชนะ แต่ผมกำลังจะบอกว่าไม่มีใครชนะเลยเพราะไม่มีการเลือกตั้ง คณะ3ปก็ยังครองแผ่นดินนี้ ไปดังเดิมและไม่มีวันที่จะละมือ วันนี้อาจจะมีการอินกัน นะครับกับการเสพตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ของคนที่เป็นมา8 ปี กับคนที่รักษาการมา11 วัน บรรดากองเชียร์บริวารว่านเครือ ว่านกอทั้งหลาย นะครับต่างก็ สุดท้ายนี่นะครับอำนาจไม่เข้าใครออกใคร กำลังจะเห็นสัจธรรมเพียงแต่ว่าอำนาจมันก็ยังอยู่ใน3ปซึ่งภารกิจหลักของคณะหลอมรวมประชาชนคือไม่เอาแม้กระทั่งปเดียวคือการหยุดอำนาจ3ปเพื่อนับหนึ่งประเทศไทย ผมเชื่อว่าเหตุการณ์เนี่ยนะครับของประเทศไทยเนี่ยคงอีกไม่กี่วัน สถานการณ์เนี่ยพัฒนาการกันตามลำดับ พวกผมมีบทเรียน เดินทัพเนี่ยนะครับคนหลักหมื่นหลักแสนกันมาเป็นปี แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับคนหลายแสนก็จัดการไม่ได้ แต่ว่าความชอบธรรมมันเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นเนี่ยนะครับที่เราไปตามที่ต่างๆเพื่อที่จะอธิบายความ ว่าความไม่ชอบธรรมของ3ปนั้นอยู่ตรงไหนอย่างไร และจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในรอบนี้ บรรดาเนี่ยนะครับองคาพยพของ3ปเนี่ย มีจำนวนน้อยมาก ที่จะออกมาสวนคณะหลอมรวมประชาชน เพราะเขารู้ว่า สวนมาแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับ พวกเราเองก็จะเดินจนกว่าประชาชนได้บรรลุชัย ซึ่งคิดว่าจะไม่นานนะครับพวกผมพี่นกเขาและคณะหลอมรวม เราได้ปรึกษาหารือกันโดยตลอด และเนี่ยนะครับ การศึกษาหารือของเราคือบทเรียนการชุมนุมในแต่ละครั้ง และก็จุดชี้ขาดกันในแต่ละครั้ง ดังนั้นเนี่ยครับพวกผมมีปัญญาที่จะเอาคนมาจำนวนเท่าไหร่อย่างไรก็ได้แต่ว่าเมื่อถึงเวลาจำเป็นแต่ขณะนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีประชาชนเป็นจำนวนมาก อยู่ที่ว่าการทำความเข้าใจ ว่าประชาชนคนไทยมีความเห็นเป็นหนึ่งเดียว คือเอา3ป.ออกไปหยุดอำนาจ3ป.พร้อมเพรียงกันทั้งประเทศเมื่อไหร่ วันนั้นเนี่ยนะครับ ก็ไม่แทบจะไม่ต้องจะต้องทำอะไรเพียงแค่นัดวันวอเวลานอ นะครับ ผมเชื่อว่าวันนั้นก็วิกแตกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการใช้พลังที่มาก ในเวลาที่ไม่ใช่ ยังรออยู่ได้ แต่พอเวลาที่มันใช่เนี่ยการเตรียมการความพร้อมทั้งหมดนั้น ก็จะได้แลเห็นกัน คือพวกเราเนี่ยนะครับหลายคนก็บอกว่าทำไมไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้ก็บอกว่าเพราะประสบการณ์ ว่าสู้กันมาแต่ละครั้งตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยนะครับจนกระทั่งเนี่ยนะครับเราอีก3 ปีอายุครบ60ด้วยกันทั้งคู่กันแล้วเนี่ย ดังนั้นก็แลเห็นว่าการสู้กับเผด็จการหน้าด้านแบบนี้เนี่ย ควรจะต้องมีวิธีการการจัดการอย่างไร นะครับวันนี้เราจงใจกันคนเท่านี้นะ แล้วก็สถานที่ไหนจงใจคนเท่าไหร่เท่าไหร่นั้นเรากำหนดได้เช่นว่ากรุงเทพมหานครลานคนเมืองบอกว่า ให้ได้แต่ห้ามเกิน 2,000 เอาเครื่องจับนับเลย นะครับเกิน 2,000 ก็มีปัญหาทางกฎหมายนี่ผมยกตัวอย่าง วันนี้ก็เช่นเดียวกันก็เอาตามพื้นที่ คือบรรดากระบวนการเนี่ยครับเราก็จำกัดวง แต่ส่วนพี่น้องประชาชนอาจจะมาเพิ่มบ้าง นะครับก็ตามสมควรแต่ได้หารือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาตามข้อเท็จจริงกันเข้าว่าคุยกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาคุยกันเพื่อจะแก้ไขปัญหากันเพราะเราก็ได้แจ้งให้ทราบกันทั้งสน.ทั้งลุมพินีและปทุมวัน นะครับก็คือว่าทำอย่างตรงไปตรงมาและไม่ต้องการเอาเรื่องเล็กเนี่ยนะครับมาเป็นอุปสรรคกับเรื่องใหญ่ที่เรากำลังจะทำอยู่อย่างไรเนี่ยครับจุดแตกหักระหว่างคณะหลอมรวมกับคณะ3ป.นั้นอย่างไรก็ต้องบังเกิด นะครับในยกสุดท้ายกันอยู่แล้ว นะครับนี่เป็นระหว่างทาง ก็เอากันว่าในระหว่างทางก็สร้างความชอบธรรมและความเลวร้ายของคณะ3ป.ให้คนไทยได้แลเห็นว่าไอ้คณะนี้ควรจะต้องจัดการกันให้สิ้นซากกันอย่างไร
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ